วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายทินกร เหลือล้น ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สอง เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณ บุคคลโครงการ และนวัตกรรมดีเด่นกรมชลประทาน ในวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ซึ่งโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา นำโดยนายสุรศักดิ์ สุพรรณคง ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา พร้อมด้วยนายวศิน ลีลาชินาเวศ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่แตง นายทองเด่น สุภาพ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ หนึ่ง นายเกรียงกฤษ แสนปัญญา หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ สำนักงานชลประทานที่ สอง และคณะเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน เข้ารับโล่รางวัลเกียรติบัตร โดยกรมชลประทานได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติแก่ผู้ที่ได้รับรางวัล การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการโครงการ และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีการบริหารงานที่ดี มีการทุ่มเทความคิด ความอุตสาหะ ในการพัฒนาฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ให้เป็นที่ประจักษ์ สำหรับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมา และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ หนึ่ง ได้รับรางวัลที่ สี่ ประเภทโครงการชลประทาน และฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษา ส่งผลทำให้สามารถดำเนินการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม และความร่วมมือที่ดีของประชาชน มีการพัฒนาผลงานของโครงการ และพัฒนางานชลประทานให้สำเร็จอย่างดียิ่งขึ้น มีรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สอง ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป เข้าร่วมแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สอง ชั้น สี่ จังหวัดลำปาง